สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูกลยุทธ์ อีกหนึ่งกลยุทธ์ในการ Day Trade นะครับก็คือการ ขายคืนที่เดิมนะครับ หุ้น HPT นะครับวันนี้ บวกขึ้นมา 8.51% ผมเข้าซื้อที่แนวต้าน ตรงนี้นะครับ 1.02 นะครับความจริงจุดซื้อที่ดีคือ1 บาท 1 สตางค์นะครับบริเวณไฮตรงนี้นะ ตรงนี้ นี้นะครับ จุดเข้าที่ดีนะครับคือจุดนี้ แต่ว่าไม่ทันนะครับไปเข้าที่ 1.02 ทีนี้ มัน ข้ามมาแล้วนะครับผมเข้าซื้อที่ offer นะครับ นี่นะตัว HPT นะครับ ส่วน TNITY นี่ คัดไปนะครับ นี่ ซื้อที่ 1.02 นะครับทีนี้มันข้ามมาละ หมวดที่ offer แล้วมันข้ามมากลายเป็น bid แล้วครับ เราจะทำการ ตั้งล็อกไว้นะครับโดยการขายที่เดิมนะครับให้ทำการ คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ Import นะครับ แล้วก็จำนวน volume ที่มีนะครับ ผมใช้ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าเราจะแบ่งขายก็ได้นะครับ 10,000 หุ้นอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ตอนนี้ผมจะขาย ทั้งหมดนะครับถ้าไม่ไปเราจะขายคืนที่เดิมแล้วก็ ค่อยหาจังหวะใหม่นะครับ ราคาที่เดิมก็คือตรงนี้นะครับ 1.02 หรือว่าเราจะขายที่ Market Price ก็ได้นะครับก็คือ MP แต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงนะครับถ้าหุ้นมันลงไวนะครับมันปรับตัว ลงแรงอ่ะเราอาจจะไปแมทที่ราคาที่ไม่ดีนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ที่ 1.02 นะครับราคาที่เดิมนะครับ โอเค condition นี้ไม่ได้ตั้งนะครับประมาณนี้แล้วก็เราก็ให้มา ใส่ตรงนี้ก่อน รหัสพินนี้นะครับเราต้องใส่รหัสพิน ที่ เตรียมไว้เลยนะครับถ้าเราไม่ใส่รหัสพินเตรียมไว้อะ เราจะต้องมาคีย์มันจะไม่ทันนะครับ กด sell นะครับ กดนี้ไว้ ทีนี้มันจะ match ก็ต่อเมื่อ เรา กดนี้นะครับ คือลั่นไกครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะ match ที่ราคาเดิมนะครับ 1.02 ซึ่งเราจะ เสียแค่ค่าคอมมิชชั่นนะครับอันนี้100 กว่าบาทนะครับค่าคอมมิชชั่นที่ผมจะต้องเสีย เดี๋ยวดู ticker ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ticker เนี่ยมันมามีแท่งที่สูงอยู่ที่ เนี่ย 1.02 นี่แหละ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มี buy อยู่16ล้านนะครับมี sell อยู่10ล้าน ก็ถือว่ามีไม้ที่ซื้อเยอะกว่านะครับ แล้วก็เป็นราคาที่ open นะครับราคา ATO ของ ภาคบ่ายนี้นะครับ ตรงราคานี้นะ กดตั้งไว้นะครับ อันนี้คือการเข้าไวออกไวนะครับวิธีการเข้าไวออกไวตอนนี้เราจะเสมอตัวนะครับเสียค่าคอมนิดหน่อย ซึ่ง ในการเล่นเนี่ยมันจะเป็นการเดย์เทรดแล้วก็จบภายในวันนะครับแนวคิดแบบนี้นะครับ มีไม้ใหญ่ๆขายลงมานะครับถ้าสมมุติมันเหลือสัก 100,000 หุ้นเนี่ยผมอาจจะพิจารณาในการขายเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับขณะนี้เวลา 15:05 น.นะครับ ลองดูนะ ลองดูนะ เหลือ 460,000 แล้วครับ 470,000 โอ้ขายลงมาแล้วครับ ขายแล้ว ถ้าเหลือ 100,000 ผมขายเลยนะครับต่ำกว่า 100,000 อ่ะ ลองดูนะครับว่าจะมีการยันบิดหรือเปล่า ลองดูนะครับ คลิกเดียวนี่แมทเลยนะครับCommission and VAT are not included เดี๋ยวมันจะไปคิด อีกทีที่พอร์ตนะครับ มีเติม bid ขึ้นมาอีกนิดหน่อยซึ่ง มันน้อยนะครับเหลือ 200,000 ละ โอ้โห volume ปูดเหลือ 100,000 ผมคลิกไปแล้วนะครับ match ไหม match ย้ายฝั่งแล้วนะครับ match เรียบร้อย โอเคตอนนี้พอร์ตไม่เหลือแล้วนะครับ โอ้โห cut ไป 8,900 กว่าบาท วันนี้ เกลี้ยงเลยนะครับหมด ไม่เหลือสักตัวนะครับ TNITY นี่ห่อมาแล้วก็ มันเปิดกดเยอะนะครับ cut หมดเลย เรียบร้อยนะครับอันนี้แนวคิดการขายคืนที่เดิมนะ ส่วนตัวเนี้ย HPT เนี่ย ก็ขาดทุนไป130 กว่าบาทนะครับอันนี้เป็นคอมมิชชั่นนะครับซื้อที่เดิมขายที่เดิม นะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะเฝ้าแล้วก็รอหาจังหวะเล่นอีกทีนะครับเดี๋ยวดูการตั้งทรง bid offer ก่อน ว่ามันน่าสนใจผมก็อาจจะเข้านะครับ ผมดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนมันย่อ ถ้าได้1 บาท 1 สตางค์นี่ก็น่าสนใจนะครับ ราคาที่มันย่อตรงเนี้ย เนี่ยมันโดนแท่งเนี้ยเทลงมา จาก1 บาท 5 สตางค์นะครับ โอเคงั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับไม่ได้เชียร์ให้ซื้อให้ขายนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อัปเดตนะครับ ก็ตอนนี้ปิดตลาดไปแล้วนะครับ 17:59 น.ก็มาดูหุ้น HPT นะครับ ปิดที่ 1.03 สตางค์ ถือว่าขายหมูไปนะครับ เนี่ย หลังจากที่ขายคืนไปที่1 บาท 2 สตางค์เนี่ยมันยิงอีกแท่งหนึ่ง มันยิงอีกแท่งหนึ่งแล้วก็ มา ที่ราคา1 บาท 7 สตางค์เนี่ย แล้วทีนี้มันก็ โรยลงมาเลย ย่อนะครับย่อแรงอยู่นะ มาปิดที่1 บาท 3 สตางค์ ก็ถ้าเป็นกลยุทธ์ Day Trade ให้จบในวันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ ต้องขายคืนนะหาวิธีขายคืนให้ เท่าทุนหรือว่าขายคืน1ช่องให้ได้กำไร เป็นอย่างน้อยนะครับ1ช่องเป็นอย่างน้อย เนี่ยจังหวะที่มันชูดขึ้นมาเนี่ย คุณต้องขายให้ทันแล้วนะ เนี่ย เฝ้า bid offer ticker เนี่ย ชูดขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้าเป็นกลยุทธ์ run trend ถือยาวมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ swing trade อะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ต้องมองอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมกำลังฝึกเทรดแบบ PROPTRADE อยู่นะครับ แต่ความจริงเขาไม่ได้ให้ใช้กับหุ้นตัวเล็กๆอย่างนี้นะเขาให้ใช้ในหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับเซ็ต50เซ็ต100อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ